ครับสวัสดีตอนเช้าครับผม ครับวันนี้เราก็อยู่สวนแตงคือเก่าเลยครับ ผมก็กำลังไล่ฮองหน่วยเด้อพี่น้อง เนื่องจากว่ามันเป็นไอ้เชื้อราเด้อพี่น้อง ราปากปิ้งนะครับ ผมก็ทำการเลยครับ ฮองหน่วยครับผม ฮองตอร์ปิโดก่อนเด้อพี่น้อง ผมก็ย่างฮองแต่เกรดเอเลยครับ กับไอ้หน่วยใดที่มันอยู่ไกล ไกลน้ำไกลความชื้นเด้อพี่น้อง หน่วยแบบนี้เลยครับ สิเน่าไวครับผม อ่ะ ครับ ตัวนี้เป็นไทม์อัพเด้อพี่น้อง ไทม์อัพ นี่แหละครับ จากนี้ไปหาทางพุ้นเด้อพี่น้อง เป็นไทม์อัพครับผม ตอนนี้โพแล้วก็เกี่ยวหญ้าเลยครับ ควายก็ออกลูกครับผม พ่อนี่เป็นคนนอนเฝ้าครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่ง อ่ะ ตัวนี้เป็นไอ้ตอร์ปิโดครับผม ติดหน่วยนี่ติดหลายอยู่เด้อพี่น้อง ไอ้โจนี่ขึ้นมาหลายครับ แต่ว่ามันเลือกติดแค่ต้นหนึ่งแค่เถาหนึ่ง หน่วยนี่นะครับที่สิได้สองหน่วยนะครับ ต้นหนึ่งสองหน่วย ตามที่ผมย่างเบิ่ง แล้วก็ตามที่ผมเฮ็ดเด้อพี่น้อง ทดลองปลูกตอร์ปิโดเป็นครั้งแรกครับผม ครับพี่น้องก็ฮู้อยู่ครับว่าเป็นดินเก่าเด้อครับตัวนี้ ได้เท่านี้ผมก็พอใจเลยครับ เพราะว่ามันเป็นไอ้ดินที่ปลูกซ้ำทีครับผม นี่ครับ ตัวนี้ผมสิไล่ฮองหมดเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันชื้นแน่แห้งแน่ มันสิเป็นราปากปิ้งนะครับ แล้วเฮาก็กันเสี้ยนดินไว้ครับผม แต่ว่าหนอนนี่เจาะหน่วยหลายเด้ครับ หนอนไอ้ โอ้ <laughs> ตัวใหญ่นะครับ มันแทะเปลือกนะครับ แทะเปลือกแตง กินในเปลือกแตงพี่น้อง แต่ว่าบ่เป็นหยังดอก เพราะว่าเฮาขายนำบ้านครับผม บ่มีผลเลยครับ นี่ ใส่นี่น่าจะ 5 โลกว่าเลยครับนี่ น่าจะใหญ่ได้อีกหลายเลยพี่น้อง นี่ครับ ช่วงนี้ก็หนาวครับผม หนาวแล้วก็เฮ็ดให้แตงน่าจะใหญ่ช้าเด้อพี่น้อง เรียกว่ายืดอายุนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมพามาเบิ่งต้นที่ผมไล่ฮองหน่วยครับผม ผมไว้ข้อไกลโพดเด้อพี่น้อง สำหรับตอร์ปิโดเนี่ย ผมว่าถ้าไว้ข้อใกล้ๆนี่น่าจะจังเลยครับ ข้อไกลก็หน่วยสิบ่ค่อยใหญ่ดอกครับเนี่ย ทรงก็สั้นๆครับผม นี่ แต่ได้ส่ำนี้ก็เอาแล้วครับ ถือว่าติดแบบใช้ได้อยู่เด้อพี่น้อง ก็บ่ถือว่าห่าง บ่ถือว่าหนาแฮงนะครับ นี่ อันนี้เกรด A เลยครับ <laughs> นี่ครับ ต้องยกโป้ให้ครับผม ครับ สำหรับไอ้กระดาษฮองของผมนี่ครับนี่ ก็ใส่ฮองมาอยู่ 3 ปีแล้วเด้อพี่น้อง <laughs> สำหรับไอ้กระดาษฮองของเฮานะครับ อาจสิบ่งามเด้อครับ เพราะว่าผมบ่ได้ล้าง เฮ็ดว่าหันเฮ็ดหน้าฝนแล้วก็เก็บปุ๊บแล้วก็นี่ครับ เอามาฮองเลยเด้อพี่น้อง ฮองได้ 3 ปีเลยครับนี่ ครับ สำหรับแตงโมของผมนี่ก็เป็นการฮองหน่วยเลยครับ ฮองหน่วยเด้อพี่น้อง อย่างน้อยเฮาก็บ่ได้ฉีดยาเป็นพวกยาเสี้ยนดิน ยานี่เด้อครับ กันได้ครับผม นี่ครับ ตอนนี้ผมก็ปล่อยยามาได้อาทิตย์หนึ่งแล้วครับนี่ ผมงดฉีดยาแล้วเด้อพี่น้อง อีกประมาณจัก 10 กว่ามื้อก็น่าจะเก็บหน่วยได้พี่น้อง 10 มื้อ 11 มื้อนี่แหละครับ น่าจะเก็บได้ พี่เพิ่นบอกว่าแตงของผมนี่ มันยังใหญ่ได้อีกหลายเด้อพี่น้อง ผมก็ใส่ปุ๋ยเรื่อยๆเลยครับนี่ พี่เพิ่นเป็นไอ้เถ้าแก่ใหญ่นะครับนี่ เพิ่นสิเฮ็ดแถวนี้เด้อพี่น้อง ประมาณ 100 กว่าไร่เลยครับ เฮ็ดแตงครับผม เพิ่นก็บอกเด้อครับ บอกสูตรบอกนี่เลยครับนี่ เพิ่นว่าอัดปุ๋ยเลย แตงผมนี่ก็ <laughs> บ่หันใส่ปุ๋ยหลายเด้อพี่น้อง เพราะว่าผมย้านเป็นไอ้เหี่ยวเขียวนะครับ เพราะว่าเฮาเป็นแปลงที่ปลูกซ้ำถี่ครับผม นี่ครับ ผมก็ไล่ฮองเด้อพี่น้องนี่ ตัวนี้มันเป็นไอ้หน่วยขอไก่นะครับ ได้เท่านี้ก็เอาเลยครับ หลัก 2 2 หา 3 นี่เลยครับเนี่ย แต่ว่าก็หน่วยงามนี่ครับ หลักตัวนี้ก็ 3 โลครับผม นี่เห็นบ่ หนอนมันแทะเปลือกได้พี่น้อง แต่ผมว่าน่าจะบ่เป็นหยังดอก บ่มีผลได้พี่น้องนี่ เพราะว่าเฮาขายนำบ้านเฮา เฮาบ่ได้เล่นยาหนักเลยพี่น้อง ปล่อยเลยครับนี่ <laughs> ให้มันแทะแน่หยังแน่เลยครับ นี่ครับ ผมต้องไล่ฮองเลยพี่น้อง แล้วก็ต้องเปิดเบิ่งดูๆนะครับ เพราะว่าย้านเสี้ยนดิน ย้านเป็นรานะครับนี่ ดินบ่มีหญ้าก็เป็นได้เด้อพี่น้อง ดินเดี๋ยวมันก็ชื้น เดี๋ยวมันก็แห้งนะครับ เพราะว่าเฮาให้น้ำเด้อครับ นี่ ส่วนมากมันสิเป็นไอ้หม่องที่มันเป็นแบบชื้นๆแฉะๆนี่แหละครับ นี่เฮาต้องพลิกเบิ่งหน่วยเด้อครับ แต่ว่าต้องจับสองมือเด้อพี่น้อง เวลายกแตงนี่ เฮาห้ามให้ขวนมันพลิกนะครับ เพราะว่าเขายังใหญ่ได้อีกเด้อครับนี่ ตัวนี้ก็น่าจะเกือบแก่แล้วแหละ เป็นแตงที่ติดหน่วยก่อนครับผม ใส่นี่ก็ประมาณ 3 โลกว่าครับผม หนักเด้อเนาะ สำหรับตอร์ปิโดนี่ เห็นว่าหน่วยจังซี่นี่หนักครับผม ใส่นี่ก็น่าจะได้ประมาณ 30 บาทได้ครับเนี่ย นี่ครับ แต่ว่าผมฮองหน่วยได้พี่น้อง บางคนว่าผมเฮ็ดง่ายเฮ็ดนี่ โอ้ บ่แม่นดอกครับนี่ เฮ็ดยากครับผม บ่แม่นว่าเฮ็ดง่ายๆ เด้อพี่น้อง ถ้าว่าเฮ็ดง่ายนี่เพิ่นเฮ็ดเต็มบ้านเต็มเมืองนะครับ เฮ็ดยากเด้ครับ ถ้าเฮาบ่เข้าใจอีหลีนี่ เองหน่วย ใส่นี่นี่เป็นเกรดเอหมดเด้อครับนี่ หน่วยงามๆ ตรงๆ นะครับ ถึงสิหน่วยบ่ใหญ่ แต่ว่ามันก็ผิวมันได้ ทรงมันได้เด้อน้อง ใส่เป็นเกรดเอหมดครับผม นี่ครับ มีแต่ฮอยหนอนนะครับนี่ ที่มันแทะเปลือกแทะนี่นะครับ นี่มีแต่เกรดเอทั้งนั้น นี่ครับ ผมสิไล่ฮองไอ้หมู่ชุดที่หน่วยก่อนนะพี่น้อง เพราะว่าหน่วยรุ่นหลังๆ นี่ครับ มันบ่อันนี้ดอกเลยพี่น้อง บ่น่าจะมีผลนะครับนะ เพราะว่ามันใหญ่หลัง เสี้ยนมันก็บ่น่าจะเจาะไวนะครับ ตามที่ผมเคยเฮ็ดมา ส่วนมากมันสิเจาะเอาหมู่หน่วยก่อนๆ นี่แหละครับนี่ รุ่นที่มันเข้าสีนี่แล้ว เสี้ยนดินมันสิมักเด้อพี่น้อง หมู่นี้หน่วยที่หลังครับผม ใส่กะ 2 โลกว่าแล้วครับนี่ นี่ครับ ผมบ่ค่อยอยากฮองไอ้ต้นแดดๆ ได้พี่น้อง เพราะว่าเฮาไปจับนี่ ใบแตงเขาสิห่างนะครับ มันเฮ็ดให้แตงมันถึกแดดแฮงเลยพี่น้อง แดดสิเผาหน่วยมันนะครับ ฮองแต่ยามเช้าเลยครับ กับยามแลงครับผม เพราะว่าสามใบเขาสิปีนกบมาคืนเลยพี่น้อง นี่ เห็นปะ ใบเขาก็ปีนมากบคืนเลยครับ เพิ่นตัดอ้อยอยู่หม่องนี้นะพี่น้อง แต่ว่าผมตัดสินใจบ่ฉีดเด้อครับนี่ ข้างๆ กันนี่ เพราะว่าผมคิดว่าจั่งใดเพลี้ยไฟก็มาแท้เลยครับ เพราะว่ามันอยู่ติดป่าอ้อยเด้อพี่น้อง เพิ่นตัดแล้วครับนี่ แต่ว่าผมก็บ่ฉีดครับ ตัดสินใจบ่ฉีดครับผม คือว่าเฮาสิได้เก็บหน่วยแล้วเด้อครับ ก็เลยบ่ฉีดครับผม ตอนนี้ก็ให้แต่ปุ๋ยเลยครับ ปุ๋ยทางใบเลยครับ ทางดินเด้อครับ เร่งหวานเลยครับ เร่งหวานแล้วก็สร้างเนื้อครับผม ไอ้ กับเจ้าของสวนมาครับผม แม่มิมนี่หลายหลายวัน มาถ่ายเลย พอแล้วแหละครับ เดี๋ยวก็พี่น้องท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาก็สามารถแวะซื้อได้เลยครับ ขายอยู่หน้าบ้านเลยครับ